น่าจะชัดเจนในระดับหนึ่งแต่ว่าจะชัดเจนทั้งหมดหรือไม่ก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นครับอย่างเช่นประเด็นข่าวที่บอกว่าจะมีการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐของกลุ่มการเมืองต่างๆเขาไม่ต้องรีบร้อนครับลาออกตอนนี้ก็พ้นสถานภาพการเป็นสสเลยนะครับมีทางเดียวก็คือต้องให้ขับออกนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ต่อนะครับรอเวลาสำคัญก็ไม่เสียหายอะไรครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้ครับถ้าพูดให้ ชาวบ้านโดยทั่วไปเข้าใจได้ง่ายเลยนะครับก็คือการประชุมพรรคพลังประชารัฐวันนี้ครับเป้าหมายหลักสำคัญมีประการเดียวเท่านั้นครับก็คือเป็นปฏิบัติการยึดพรรคพลังประชารัฐกลับมาเป็นของบิ๊กป้อมอย่างสมบูรณ์เสร็จสรรพนะครับ นะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาการขับเคลื่อนทั้งในฐานะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเองก็ตามหรือในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลครับ คนที่ขับเคลื่อนจนแทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐก็คือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนครับ นัยยะสำหรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปีวันนี้ครับ เรื่องกรรมการบริหารพรรคซึ่งเขาจะว่าจะลดลงครับเหลืออยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม คน แต่ว่าทั้งหมดน่าจะอยู่ในสายของบิ๊กป้อมทั้งสิ้นเลยนะครับนะฮะหลังจากที่กรรมการบริหารพรรคในสายของร้อยธรรมนัสนี่ก็ยื่นหนังสือลาออกไปครบทุกคนแล้วนะครับ วันนี้ น่าจะรวมไปถึงตำแหน่งเลขาธิการพรรคด้วยนะครับก็คงจะเป็นคนในกลุ่มของบิ๊กป้อมนั่นแหละแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับเข้ามารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคถ้าไปเทียบบทบาทไปเทียบบารมีนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังห่างจากร้อยธรรมนัสครับนะฮะในฐานะที่เป็นอดีตเลขาธิการคู่ใจนะครับของพรรคพลังประชารัฐ แต่สิ่งที่เราจะได้เห็นวันนี้ครับนัยยะก็อย่างที่บอกครับยึดพรรคกลับคืนมาเป็นการกระชับอำนาจบ้างครับคราวนี้เป็นการกระชับอำนาจของบิ๊กป้อมครับในพรรคพลังประชารัฐ พรรคที่เจ้าตัวยืนยันเดินหน้าขับเคลื่อนนะครับไม่ลาออกนะครับไม่ ไม่ยอมท้อถอยนะครับนะฮะ เป็นพรรคการเมืองที่ตัวของบิ๊กป้อมเนี่ยพูดมาโดยตลอดครับว่าจะเดินหน้าขับเคลื่อนพรรคพลังประชารัฐจะสร้างให้เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัยครับ นะฮะ นอกจากนี้ครับสิ่งที่ตัวของพลเอกประวิตรคาดหวังไว้ก็คือเพื่อจะให้พรรคนั้นกลับมามีเป็นเอกภาพครับ ไม่มีเป็นกลุ่มเป็นก๊กนะครับเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งภายในพรรคเนี่ยแตกชัดเจนครับเป็นสองฝ่ายสองขั้วนะฮะ แม้แต่สสครับสสในบางจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าอยู่พรรคพลังประชารัฐเหมือนกันแต่ว่าก็แยกกันอยู่คนละกลุ่มก็มีครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องปัญหาความเป็นเอกภาพหรือไม่ภายในพรรคพลังประชารัฐครับ แต่คำถามสำคัญก็คือว่า จะสามารถทำได้อย่างที่บิ๊กป้อมคาดหวังไว้หรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยและองค์ประกอบหลายอย่างครับ ไม่ต้องไปดูอื่นไกลครับอย่างที่คุณปวีณาเกริ่นไว้เมื่อสักครู่เนี่ย การโหวตลงมตินะครับในวาระที่สามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะครับ แต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับปรากฏว่าไปโหวตคัดค้านเพียงแค่เก้าเสียงครับจากทั้งหมดที่ประมาณสักยี่สิบเสียง ในจำนวนนี้ครับ รวมทั้งบิ๊กป้อมเองครับ ในข่าวนี้ก็ยังบอกว่ายังไม่ปรากฏว่าไปลงมติแต่อย่างใดครับ นะฮะอาจจะสับสนเรื่องอะไรไม่ทราบต้องไปติดตามกันนะครับ แต่โดยข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งครับคนที่สนใจในแวดวงการเมืองมองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกครับ ธรรมชาติและลักษณะของนักการเมืองครับโดยส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ส่วนน้อยอันนั้นเป็นอีกเรื่องครับ โดยธรรมชาติของนักการเมืองไทยนะครับ มักจะเลือกในสิ่งที่เป็นเรื่องอนาคตเรื่องการมีอนาคตหรือเรื่องความมั่นคงของตนเองเป็นสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นครับนะฮะใครที่มีอำนาจใครที่มีบารมีมีปัจจัยพร้อมให้การสนับสนุนได้อย่างเต็มที่ก็จะเลือกไปอยู่กับคนนั้นหรือไปเลือกไปอยู่กับพรรคการเมืองนั้น จนกระทั่งมันมีคำเปรียบเปรยนะครับคำเปรียบเปรยที่ความจริงมันเจ็บจี๊ดอย่างยิ่งเลยครับ นะฮะแต่มันสะท้อนข้อเท็จจริงอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็คือคำที่บอกว่าหมาตายเห็บกระโดดไปเกาะตัวอื่นครับ นี่ฮะ มันถูกนำมาเปรียบเทียบกับนักการเมืองครับแต่ว่านักการเมืองบ้านเราโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยจะอีนังขังขอบกับเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ความจริงเนี่ยเรื่องของวลีที่ถูกนำมาเปรียบเปรยเปรียบเทียบเนี่ยตัวของบิ๊กป้อมถึงวันนี้ก็น่าจะเข้าใจน่าจะรู้ซึ้งในข้อเท็จจริงในสัจธรรมแล้วล่ะครับ เพราะว่าสมัยอดีตที่ตัวเองยังรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ นะฮะเป็น big brother เป็นพี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์ครับ ถนนทุกสายเนี่ยมุ่งหน้าไปที่มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อนะครับ นะฮะ นอกจากนี้ครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นศูนย์กลางของผู้คน แต่ในเวลาต่อมานะครับเมื่อบารมีเริ่มเสื่อมถอยนะครับ ปัจจัยที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวของบิ๊กป้อมนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปรากฏว่าบริวารคนใกล้ชิดก็เริ่มที่จะหายหน้าหายตาไปก็เยอะนะครับ แต่ด้วยความเป็นพี่ใหญ่ในอดีตครับมันค้ำคออยู่ บวกกับ สิ่งที่คนใกล้ชิดบางส่วนเนี่ยอาจจะไปตอกย้ำนะครับ จุดประกายความฝันนะครับบอกว่าท่านมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไหนช่วงจังหวะเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับกำลังดำเนินการเตรียมที่จะมีการนัด พิจารณายุบพรรคก้าวไกลครับ ตอนนั้นคอการเมืองคงจะจำก็ได้มีกระแสข่าวออกมานะครับบอกว่ามีงูเห่านะครับเตรียมที่จะเลื้อยออกจากพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะแล้วก็จะเลื้อยไปเข้าโรงรูของคนอื่น ในจำนวนนี้ก็รวมทั้งพรรคพลังประชารัฐด้วยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถ้าเป็นจริงก็จะไปเติมจำนวนสสครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยครับ แต่ว่าสุดท้ายมันกลายเป็นฝันเฟื่องครับ เพราะปรากฏว่าไม่มีกระชอกเลยนะครับ ไม่มีเลื้อยออกจากพรรคก้าวไกลเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ แต่เรื่องของความเชื่อเรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับของบิ๊กป้อมและคนในพรรคพลังประชารัฐในสายของบิ๊กป้อมเนี่ย มันก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกตอกย้ำโดยสื่ออาวุโสครับ สื่ออาวุโสซึ่งก็เคยเป็นผู้นำของกลุ่มพันธมิตรครับที่เคยสู้กับระบอบทักษิณ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านก็คือขุนสนธิลิ้มทองกุลนะครับ นี่มีการเปรียบเปรยนะครับถึงขั้นมองเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ บอกว่าคนรอบข้างเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นนักรบเสื้อเกราะครับ แต่ท่านเปรียบเป็นชาวเกาะครับ ก็คือหวังประโยชน์นะครับจากตัวของพลเอกประวิตรนะครับ แล้วก็มีการพูดไปถึงเรื่องของเสเหลืองคงในเครื่องบ่งเครื่องแบบนะครับประสงค์ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปครับ อันนี้เป็นมุมมองที่มองข้ามไปไม่ได้เพราะท่านเนี่ยเคยเป็นคนที่ขับเคลื่อนพลังมวลชนที่มีความเข้มข้นอย่างยิ่งครับก็คือในส่วนของพันธมิตรในอดีตครับ ก็อาจจะมีมุมมองมีข้อมูลนะครับในอีกด้านหนึ่งเพียงแต่ว่าคนทั่วไปจะเชื่ออย่างที่ท่านว่าหรือไม่มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนับจากนี้ไปครับในส่วนของพรรคพลังประชารัฐหลังเสร็จสิ้นในวันนี้ไปแล้วครับ การขับเคลื่อนหรือการก้าวย่างน่าสนใจอย่างยิ่งครับจะออกมาแบบไหนครับ แต่ที่แน่ๆก็คงไม่ได้ไปเน้นเฉพาะการขับเคลื่อนในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าสสเหลืออยู่ไม่มากครับ นะฮะแต่สิ่งที่บรรดากูรูทางการเมืองโดยทั่วไปเนี่ยมีความเห็นสอดคล้องกันและแน่ให้จับตาก็คือบทบาทการขยับเขยื้อนนะครับนอกห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่างหากนะครับ นะฮะ และสิ่งที่เป็นนัยยะมีความหมายไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของคุณไพบูลย์นิติตะวันครับมือกฎหมายคนสำคัญออกมาตั้งโต๊ะแถลงครับทวงถามเรื่องสัญญาของนายกป้ายแดงคุณแพทองธารนะครับที่เคยพูด เป็นที่ รับทราบของวิญญูชนโดยทั่วไปว่าพรรคพลังประชารัฐยังอยู่ร่วมรัฐบาลหรือแม้แต่กรณีของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับนี่เป็นนักร้องคนสำคัญครับ ไปยื่นเรื่องต่อกกต.ครับให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงปมเรื่องของการถือหุ้นและการลาออกจากการเป็นกรรมการในบริษัทเอกชนครับกว่า ยี่สิบ บริษัทของคุณแพทองธารนะครับ บอกว่าได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ได้มีการชี้แจงแจกแจงจริงหรือไม่นะครับ และก็ยังขู่ด้วยนะครับบอกว่าทันทีที่ครม.ชุดนี้เข้าทำงานนะครับเดี๋ยวจะมีการเดินหน้าร้องเรียนแบบรายวันครับ ต้องไม่ลืมนะครับคุณเรืองไกรนี่เป็นนักบัญชีครับความละเอียดรอบคอบเนี่ยถี่ยิบเลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่บรรดานักวิเคราะห์ทางการเมืองมองตรงกันนะครับอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตรงเรื่องของการขับเคลื่อนผ่านกลไกและกระบวนการตรวจสอบและเอาผิดกับนักการเมืองครับ ผ่านไปยังองค์กรอิสระต่างๆครับโดยเฉพาะยิ่งปปช ซึ่งถูกมองว่ามีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นครับกับตัวของพลเอกประวิตรครับ ถึงแม้ว่าในวันที่เก้ากันยายนนี้ครับตัวประธานปปชนะครับพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจจะเกษียณอายุครับ ในเกษียณอายุเจ็ดสิบปีนะครับแต่ว่าชุดนี้ที่มาไล่เลี่ยกับท่านก็ยังอยู่นะครับ นะฮะขณะเดียวกันนะครับ อีกองค์กรหนึ่งที่ถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับมองข้ามไปไม่ได้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญครับ เพราะว่าเป็นองค์กรที่เคยน็อกคุณทักษิณเนี่ยนะครับ กรณีปมการถือหุ้นเนี่ยมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นส่วนที่กูรูทางการเมืองแนะให้มีการจับตาเป็นพิเศษนะครับการขับเคลื่อนนับจากนี้ไป นี่ยังไม่นับรวมนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นนายทหารในแวดวงทหารครับส่วนหนึ่งก็ล้วนแล้วแต่เคยสายตรงกับพี่ใหญ่แห่งพยัคฆ์บูรพานะครับแห่งบูรพาพยัคฆ์ขออภัยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเครือข่ายทั้งฝ่ายการเมืองข้าราชการรวมไปจนกระทั่งถึงกลุ่มทุนธุรกิจครับ ในมุมของนักวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ย บอกว่าโอกาสความหวังที่จะหวังที่จะไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคงจะเป็นเรื่องเพ้อฝันไปเรียบร้อยคงจะจบไปแล้ว แต่สำหรับโอกาสและความเป็นไปได้ครับในการที่จะสางแค้นชำระแค้นนะครับหรือเอาคืนอันนี้มีความเป็นไปได้ครับ ต้องไม่ลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะบิ๊กป้อมถูกคุณทักษิณเนี่ยนะครับนำเรื่องที่คุยในที่ลับมาขายในที่แจ้งเฉพาะเรื่องเกาะโต๊ะขอเก้าอี้ผบ.ทบ.เท่านั้นครับ ในงาน Leader Talk แสดงวิสัยทัศน์ที่ผ่านมาก็มีการแฉรอบสองครับ บอกว่าตัวบิ๊กป้อมเนี่ยหลังเกษียณอายุแล้วอยากจะเป็นประธานปปช.แต่จะเป็นได้อย่างไรในเมื่อไม่ใช่นักกฎหมายครับ โอ้โหนี่วงในเขาบอกว่านี่เป็นการตบซ้ำรอบที่สองครับ และถือเป็นเรื่องที่คนในแวดวงแวดวงชายชาติทหารก็ดีหรือแม้แต่อาชีพใดใดๆก็ตามครับที่ต้องมีเพื่อนมีพันธมิตรในการเจรจาเขาถือกันอย่างยิ่งและเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นปลายทางถ้าไปดูกันนะครับก็จะมีปลายทางทั้งนายใหญ่ปลายทางทั้งนายกป้ายแดงปลายทางทั้งรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ แต่ก็นั่นแหละมันก็กลับมาสู่คำถามเดิมนะครับว่าตกลงเนี่ยจะทำได้หรือได้ทำอย่างที่มีการ วางแนวทางเอาไว้แค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างบริบททางการเมืองและสถานภาพของตัวของบิ๊กป้อมด้วยนะครับณปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ เขาว่ากันว่าการเข็นก๊กขึ้นภูเขาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญอยู่แล้วแต่ว่าการที่จะมาเข็นพรรคพลังประชารัฐในจังหวะช่วงจังหวะเวลาแบบนี้มันจะยากเย็นยิ่งกว่านี่ไม่ใช่ไปปรามาสหรือไปว่าอะไรท่านนะครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ท่านนะครับคราวนี้ทิ้งท้ายนิดเดียวครับเราไปเปรียบเทียบกับน้องอดีตน้องเลิฟดูนะครับร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าที่มีการพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีกลุ่มก๊วนสสท่านนะฮะมี backup ดีคอยหนุนหลังอยู่นะครับอยู่แบบชิวๆครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปร่วมวงไพบูลย์กับทางพรรคพลังประชารัฐก็ได้สถานภาพการเป็นสสก็ยังอยู่
ครับ
สมาชิกภาพก็ยังคงอยู่ครับไม่ไล่ออกไม่เป็นไรครับไม่ขับออกไม่เป็นไรก็ยังอยู่แบบนี้ครับนะฮะยังสามารถที่จะอยู่ได้เอาไว้ใกล้ๆแล้วค่อยขยับ หาที่ลงนะฮะยังไงก็หาได้อยู่แล้วครับ เอาล่ะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางคนถามว่าแล้วโอกาสที่ท่านจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะถูกสกัดไปไหมนะฮะก็ต้องว่ามีโอกาสครับเอาง่ายๆฟังจากที่อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลเนี่ยมือกฎหมายคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยเริ่มที่จะพูดถึงเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
รวมพ่วงไปถึงจะมีการรื้อเกี่ยวข้องกับจริยธรรมนะฮะเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะอย่างร้ายแรงนะครับ มันก็เท่ากับว่าถ้าแก้ได้โอกาสที่จะกลับมาเป็นรัฐมนตรีมันก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นแหละครับสำหรับเรื่องราวในบ้านเรานะครับ
ครับ
และที่สำคัญตัวของผู้กองเนี่ยเป็นประเภทใจถึงพึ่งได้ครับมือเนี่ยไม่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 หนึบนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นคุณลักษณะที่การเมืองในบ้านเรา ในยุคสมัยปัจจุบันต้องการคนแบบนี้ครับ
ครับ
ตราบใดที่มาตรฐานทางการเมืองของเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ท่านยังมีโอกาสเดินหน้าต่อไปได้อยู่ในสถานได้ได้เปรียบอย่างชัดเจนถ้าเทียบกับพลเอกประวิตรครับ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่ประจักษ์ค่ะ
ครับ